Part แรกนะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องของอุปกรณ์ของ Apple นะครับ ไม่ว่าคุณครูจะมี iPhone หรือ iPad คุณครูสามารถนำมาบันทึก เป็นวิดีโอการเรียนการสอนได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการบันทึกวิดีโอของ iPhone iPad เนี่ยง่ายมากๆเลยครับ คุณครูแค่ ปัด จากหน้าจอด้านบนลงมานะครับแล้วคุณครูจะเห็นว่าเป็นโลโก้ของการบันทึกเสียงและวิดีโอที่ของหน้าจอนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ใช้ไอ้ตรงนี้แหละครับในการอัดนะครับ ก็จะเป็นส่วนของส่วนของที่เป็นกระพริบแดงๆอยู่นะครับ ก่อนที่คุณครูจะเริ่มนะครับ มันก็จะเป็นแค่ จุดสีเทาๆนะครับ แต่พอคุณครูบันทึกอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นสีแดงกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้าอุปกรณ์ของคุณครูไม่มีนะครับ สามารถไปเปิดได้ที่เมนู Setting ครับ เราเลือกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ Control Center นะครับ แล้วคุณครูก็จะเจอว่า มี Screen Recording นะครับ อย่างอย่างทั้งผมเนี่ย ถ้าเกิดผมกดเครื่องหมายลบปั๊บ มันจะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าของคุณครูไม่มีอยู่ข้างบนนะครับ คุณครูก็แค่กดเครื่องหมายบวก มันก็จะขึ้นมาอยู่ในส่วนของที่เราใช้งาน นะครับ อันนี้คือวิธีการเปิดใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็ต้องเตรียมสื่อนะครับ ผมเชื่อว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยน่าจะมีสื่อที่เป็นคลิป อ่าไม่ใช่เป็นคลิปอ่าเป็น PowerPoint อยู่แล้วนะครับ สื่อของผมก็มี PowerPoint อยู่นะครับ ผมก็เก็บ ส่วนใหญ่ผมเก็บไว้ใน Drive OneDrive นะครับ ของผมจะอยู่ที่ อ่าโอเค ผมจะใช้ ผมจะสอนเรื่องของสรุปแนวคิดวิทยาการคำนวณนะครับ ผมก็เปิดสื่อขึ้นมา ถ้าคุณครูไม่ได้อยู่ในในไดรฟ์เหมือนของผมเนี่ย คุณครูสามารถดาวน์โหลดลงเครื่องก่อนได้นะครับ วิธีการดาวน์โหลดมีหลายมีหลากหลายวิธีมากเลยครับ ให้ ในคอมพิวเตอร์ส่งทาง ไลน์ ส่งทางเฟซให้เพื่อน แล้วคุณครูก็มาเปิด ไลน์ หรือเฟซใน iPad หรือ iPhone นะครับ คุณครูก็กดดาวน์โหลดลงเครื่องแบบนั้นก็ได้นะครับ หรือจะไปเก็บไว้ใน Drive นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive OneDrive iCloud คุณครูสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วพอผมเปิดสไลด์อย่างนี้ปั๊บ ผมก็สามารถบันทึกเสียงได้เลยครับ โดยการ เนี่ยครับสไลด์ตรงนี้ลงลงมานะครับ แล้วก็กดบันทึกกดอัดไปเรื่อยๆ อย่างที่อันนี้ผมก็ลองทดลองสอนไปสรุปแนวคิดในการคำนวณอย่างนี้อย่างนี้ชั้นมต้นมปลาย นะครับอ่าต่อไปสาระที่สี่นี้ผมก็บรรยายไปเรื่อยๆจนจบ พอจบแล้วนะครับ คุณครูก็กด ที่ตรงบันทึกเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรมมันก็จะหยุดบันทึกให้นะครับ แล้วคุณครูก็จะได้ไฟล์ออกมา อย่างเช่น ผม ลองอัดคลิปก่อนหน้านี้แล้วมันก็อยู่ในคลังภาพนะครับ เห็นไหมครับ อย่างคลิปเนี้ยเห็นไหมครับ ผมเพิ่งอัดเมื่อกี้นะครับ เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ผมเพิ่งอัดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นไฟล์แบบนี้เลย แล้วคุณครูก็เอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่อ